มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุขอนแก่น เทศบาลตำบลบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น และเทศบาลตำบลโนนท่อน จังหวัดขอนแก่น ขอเชิญผู้สูงอายุและผู้ที่สนใจ ร่วมรับองค์ความรู้ โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ ผู้สูงอายุนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเครือข่ายผู้สูงอายุ ประเทศไทยนะครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้สูงอายุหลายคนเนี่ย ได้ข่าวว่าไปเป็นนักเรียนผู้สูงอายุกันนะครับ เดี๋ยวขอเล่าบรรยากาศที่จังหวัดขอนแก่นหน่อยนะครับ ตอนนี้ โรงเรียนผู้สูงอายุตามเทศบาลและตำบลต่างๆเนี่ยเริ่มขยายเกือบจะครบทุกพื้นที่เลยนะครับ ก็เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับ เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุและอย่าอยู่บ้านเฉยๆนะครับ ไปร่วมพบปะสังสรรค์กัน บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยเอาผู้สูงอายุเรามาเขียนกอไก่ขอไข่หรือเปล่าไปอ่านกอไก่อย่าเข้าใจผิดนะครับ เป็นเรื่อง ของทักษะชีวิตนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เปลี่ยนบรรยากาศจากนั่งเหงาๆที่บ้านอาทิตย์ละครั้งดีไหมครับ มาโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ หลายโรงเรียน เขาแต่งชุดนักเรียนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ แล้วแต่ท่านสะดวก แต่ที่ผมไปมาเกือบ50กว่าโรงเนี่ยแต่งชุดนักเรียนหมดเลย ขอร้องอย่างเดียวนะครับ อย่าไปขโมยชุดลูกหลานมาใส่ ขออนุญาตเขาก่อนนะครับ มานะครับ โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ ที่ไปโรงเรียนผู้สูงอายุผมจะรับผิดชอบอยู่วิชาหนึ่ง นะครับ ก็คือวิชาการจัดการทรัพย์สินของผู้สูงอายุ เนื่องจากอะไรครับ ผู้สูงอายุจะประสบปัญหา โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ที่อยู่ในชุมชนเมืองนะครับ ตอนนี้ก็คือมีปัญหาการถูกทอดทิ้ง สังคมชนบทอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ แต่สังคมในเมืองเนี่ยเห็นภาพมากเลย แม้แต่ชนบทเราก็อย่าเพิ่งประมาทนะครับ โดยเฉพาะสังคมในต่างจังหวัด เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับ และผมเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องก็คือเป็น ทนายความในคดีนี้ด้วยนะครับ เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ คุณพ่อคุณแม่ แม่ใหญ่น้อยของผมนะครับ ไม่บอกเราเป็นคนที่ไหนเดี๋ยวพวกเรารู้เนาะ อยู่อำเภอน้ำพองเดี๋ยวพวกเรารู้นะครับ แม่ใหญ่น้อยเนี่ย ฐานะแกร่ำรวยครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า แกมีบ้านทรงไทยอยู่หลังหนึ่งเนื้อที่ประมาณ1ไร่ กลางหมู่บ้านเลยนะครับทรงไทยอย่างสวยเลยนะครับแล้วก็มีนาเกือบ200ไร่อยู่ท้ายหมู่บ้านให้เขาเช่าทำกิน สามีแกตายไปแล้ว นะครับแกมีลูก2คน นะครับ คนโตแต่งงานนู่น เรื่องนี้เกิดเกือบ20 ปีแล้วนะครับ ไปทำนาอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับ ท้ายเขื่อนลำปาวนู่นนะครับไปมีครอบครัวอยู่นั่นส่วนคนเล็กครับเป็นผู้หญิงไปมีสามีอยู่ที่ อำเภอชุมแพขอนแก่นแล้วเนี่ยนะครับ แกก็อยู่บ้านคนเดียวครองบ้านทรงไทยหลังนี้พร้อมที่นาเกือบ200ไร่เก็บค่าเช่า นะครับ ดอกเบี้ยเงินกู้บ้างเล็กๆน้อยๆของแกอยู่อย่างมีความสุขนะครับแกก็ไม่ได้แต่งงานใหม่มีสามีใหม่แต่ประการใด เหตุการณ์ก็น่าจะจบลงด้วยดีแต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับวันดีคืนดี ลูกคนโตเนี่ย หอบลูกหอบเมียมา หาแม่ใหญ่น้อย แม่จ๋า ที่เขื่อนลำปาวเขาปล่อยน้ำมานาผมล่มหมดเลย หมดเนื้อหมดตัว ผมขอกลับมาอาศัยอยู่กับแม่ ได้ไหมจ๊ะ พวกเราหัวอกคนเป็นแม่เนอะลูกเดือดร้อนมา เอาสิลูกมาอยู่กับแม่เนอะ ก็เลยให้อยู่ที่บ้านทรงไทยนั้นไปพลางๆก่อน ไม่ช้าไม่นาน ลูกสาวคนเล็กหอบลูกหอบผัวมา บอกแม่ที่ชุมแพเนี่ยนามันแล้งทำอะไรก็ไม่ได้ผลดินก็เค็มเค็ม อยากกลับมาอยู่กับแม่ นา200ไร่ ท้ายหมู่บ้านปีหน้า แม่ให้หนูทำเนอะยกเลิกสัญญาเช่าไปแล้วให้หนูทำแม่ใหญ่น้อยก็สงสารลูกเนอะก็เอาสิลูกมาอยู่ใกล้ๆแม่ก็ดีเหมือนกัน สรุปแล้วลูกสาว คนเล็กกับสามีก็หลานก็ไปอยู่ที่นา200ไร่ไปปลูกกระท่อมอยู่ชั่วคราวอยู่นะครับส่วนลูกคนโตก็ครองเรือนไทยหลังงามนั้นอย่างมีความสุข วันดีคืนดีครับ ไอ้ลูกชายคนโตมันก็มาอ้อนแม่มันแม่ใหญ่น้อยจ๋าแม่ใหญ่น้อยก็อายุมากแล้วเนอะ เกิดแม่ใหญ่น้อยเป็นอะไรไปเนี่ย ผมกับหลานๆจะทำยังไง เอาอย่างนี้ละกันแม่ เรือนไทยหลังเนี่ยพร้อมที่ดินกับ1ไร่เนี่ย แม่ยกให้ผมได้ไหม ถ้าเผื่อแม่เป็นอะไรไปจะลำบาก นะแม่นะ แม่ใหญ่น้อยตอนแรกก็ไม่ให้ นี่มันตื้อทุกวันน่ะสิ ความเป็นแม่เนอะ ก็ลูกแม่พรุ่งนี้เราไปสำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่นเลยเนอะ ไปโอนเป็นชื่อผมซะ แม่จะได้สบายใจแล้วแม่ไม่ต้องกลัวนะผมจะเลี้ยงดูแม่เอง แกก็ทำตามที่ลูกชายแนะนำก็คือไปที่สำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่นโอน บ้าน โอนที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างก็คือเรือนไทยหลังงามเนี่ยให้กับลูกชายคนโต นะครับเปลี่ยนชื่อด้านหลังโฉนดเรียบร้อยในทางกฎหมาย คุณพ่อคุณแม่ครับท่านผู้สูงอายุครับ ใครมีชื่อในโฉนดสันนิษฐานว่าเป็นเจ้าของบัดนี้เดาออกหรือยังครับว่าที่ดินและบ้านเป็นของใคร จากแม่ใหญ่น้อยก็เปลี่ยนมือเป็นของ ลูกชายคนโตเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็กลับกันอยู่กันอย่างมีความสุข ลูกสาวคนเล็กรู้ข่าว กลัวเสียเปรียบลูกคนโต ก็เลยเลาะๆเล็มๆมาข้างรั้ว แอบมาคุยกับแม่ แม่น้อยจ๋าแม่ก็ยกบ้านกับที่ดินเรือนไทยหลังงามให้กับ พี่เขาไปแล้ว นา200 ไร่ที่หนูทำกินอยู่น่ะ หนูขอได้ไหมแม่ หนูกับลูกกับหลานเนี่ยหลานๆแม่ทั้งนั้นไม่ใช่คนอื่นคนไกลจะได้อยู่กัน นะแม่เนอะ เอ็งจะเอางั้นเลยเหรอ จ้า เนาะวันข้างหน้าจะได้ไม่มีปัญหาไงหนูไม่เอาเรือนไทยหรอกแม่ยกให้พี่เขาไปแล้ว นะ200 ไร่โอนให้หนูพรุ่งนี้ไปสำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่นกันนะแม่นะ แม่ใหญ่น้อยก็เลยตกลงเพื่อความยุติธรรมแกก็เลย เดินทางไปกับลูกสาวคนเล็ก ไปโอนที่นา200 ไร่ ให้กับลูกสาวคนเล็ก บัดนี้พอจะเดาออกไหมครับว่าที่นาเป็นของใครแล้วครับ คุณพ่อคุณแม่ที่ฟังอยู่ทางบ้าน ใช่ครับตกเป็นของลูกสาวโดยสมบูรณ์ครับด้วยการให้โดยเสน่หา เช่นเดียวกับลูกชายนะครับสมบูรณ์ด้วยการให้โดยเสน่หา การให้โดยเสน่หาจะสมบูรณ์ถ้าเกิดเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็คือที่ไร่ที่นาที่บ้านเนี่ย ต้องโอนทางทะเบียนนะครับและแม่ใหญ่น้อยก็โอนทางทะเบียนสมบูรณ์ทุกประการแล้ว นะครับ ก็น่าจะมีความสุขใช่ไหม ที่ไหนได้ครับเหตุการณ์ผ่านไปไม่นาน แม่ใหญ่น้อยกำลังนั่งตำหมากอยู่ที่ชานบ้านอย่างมีความสุข ลูกชายมันเมามา เอาหางตามองแม่ใหญ่น้อย แล้วมันก็เก็บกดมันก็พูด แม่แก่แล้ว เป็นคนไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรมยังไง นาเกือบ200 ไร่ แม่ให้อีตัวเล็ก ให้ฉันอยู่บ้านหลังเนี่ยแล้วก็ที่ดินไร่จะไปทำอะไรได้ แม่รักมันใช่ไหม แม่รักมันก็ไปอยู่กับมันสิ มาอยู่อะไรบ้านนี่บ้านฉันนะ เอ็งจะไล่แม่เหรอ ใช่ อีแก่อย่างมึงอ่ะเป็นคนไม่ยุติธรรม ดูสิครับ มันใช้คำว่าอีแก่นะครับ หลายท่าน ก็อาจจะสงสัยเอ๊ะ แกก็แก่จริงๆ ทำไมเรียกอีแก่ก็เป็นความจริงไม่เห็นจะเป็นเสียหายอะไร แต่คำพูดเหล่านี้แหละครับคำว่าอีแก่เนี่ยถึงแกจะแก่จริงๆแต่เป็นคำพูดที่ลูกสมควรใช้กับพ่อแม่ไหมพวกเรา มีคุณพ่อคุณแม่ที่ไหนที่ฟังผมอยู่อยากให้ลูกเรียกว่าอีแก่ไอ้แก่ไหม ก็ไม่มีนะครับ แม่ใหญ่น้อยร้องไห้ครับเก็บข้าวเก็บของกูไม่อยู่กับมึงก็ได้ นี่แกก็พูดด้วยความโมโหนะ กูไปอยู่กับลูกสาวกูก็ได้แกก็หอบเสื้อผ้าเดินด้วยน้ำตานองหน้า ไปที่ ท้องนาหวังจะไปอยู่กับอีลูกสาวคนเล็ก นางลูกสาวคนเล็กเท้าใส่เอวรอเลยครับ เหมือนมานัดกันเลย อีแก่ดูเห็นหน้าปุ๊บเรียกแม่เลยอีแก่ มาทำไมอีคนไม่ยุติธรรม ข้าจะไม่อยู่กับทำไมเรียกแม่อย่างนั้นล่ะลูกแม่จะมาอาศัยอยู่กับมึงก็สมควรแล้วล่ะ เป็นคนไม่ยุติธรรมให้ฉันเนี่ยมาอยู่กระท่อมปลายนา ทำนาแต่บ้านหลังงามๆให้พี่ชายไปรักมันก็ไปอยู่กับมันสิ มาหาฉันทำไม มันไล่แม่ก็แล้วแต่แม่สิจะไปอยู่ไหนก็เรื่องของแม่ฉันไม่ให้อยู่ฉันจะทำนาของฉันเนี่ยไปพ้น แก่แล้วเป็นอย่างเงี้ยเป็นภาระ แม่ใหญ่น้อยครับ สมสาร คุณพ่อคุณแม่ที่ฟังผมอยู่คิดว่าแกจะไปอยู่ไหนพอจะเดาออกไหมครับ นู่นครับ ไปอยู่วัดเดือดร้อนหลวงพ่ออีกแล้วหลวงพ่อก็ต้องสร้างกุฏน้อยๆให้ไปอาศัยอยู่ แต่แม่ใหญ่น้อยเป็นคนฉลาดครับคุณพ่อคุณแม่เราเป็นผู้เฒ่าก็จริง แต่ต้องรอบรู้มีภูมิคุ้มกันแม่ใหญ่น้อยผมไม่ใช่สิ้นไร้ไม้ตอกครับ แกเดินทางมาที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่นครับ มาร้องเรียนพวกเรา มาร้องเรียนขอความเป็นธรรมดูสิ แกก็ไม่รู้ไปหาข้อมูลเป็นยังไงนะครับแกเป็นคนฉลาดใช้ได้เลยครับมาร้องเรียนหน่วยงานของรัฐ ร้องเรียนขอความเป็นธรรมสำนักงาน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่นเนี่ยครับเอ๊ะพวกเราตั้งอยู่ที่ไหนนู่นศาลากลางจังหวัดนู่นนะครับชั้นล่าง อาคารหลังใหม่นะอย่าไปหลังเก่านะไปหลังใหม่อยู่ติดๆกันนี่แหละ แม่ใหญ่น้อยไปร้องเรียนครับ ปรากฏว่าทางสำนักงาน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ส่งเรื่องมาขอความช่วยเหลือนะครับจาก ทางด้านผมซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมาย คดีนี้ผมก็เลยรับมอบหมายและเข้าไปดูแลครับ พอไปดูแลรายละเอียดแล้ว นะครับ มีทางเดียวครับ เพราะว่าแม่ใหญ่น้อยเนี่ยยกที่ดินให้กับ ลูกทั้งสองคนไปแล้ว มีทางเดียวที่จะเรียกคืนได้ครับโดยใช้ ประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์นะครับ ว่าด้วยการถอนคืนการให้ด้วยผู้รับประพฤติเนรคุณ คำว่าเนรคุณเนี่ยเป็นคำว่าแรงไหมพวกเราแรงนะครับเป็นคำตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ ใช้คำว่าเนรคุณเลยครับเรามาดูนิดหนึ่งครับ ก็มาที่ประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา 531 นะครับผมขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับและจะอธิบายไว้มาตรา 531 กล่าวไว้บัญญัติไว้อย่างนี้ครับอันผู้ให้ในคดีนี้ก็คือแม่ใหญ่น้อยนะครับ จะเรียกถอนคืนการให้หมายความว่าไงครับให้ไปแล้วแต่จะถอนคืน ได้ เพราะสาเหตุผู้รับในคดีนี้ก็คือ ลูกทั้งสองคนนะครับ ประพฤติเนรคุณครับ เอ๊ะคำว่าประพฤติเนรคุณมันอาจจะกว้างหรือเปล่า กฎหมายก็เลยอธิบายความว่า ท่านว่าจะเรียกคืนได้ ก็คือขยายคำว่าประพฤติเนรคุณไว้ด้วยกันกรณีดังจะกล่าวต่อไปนี้3เรื่องนะครับถ้าประพฤติ3เรื่องนี้ถือว่าประพฤติเนรคุณให้ไปแล้วเพิกถอนได้นะครับมาดูข้อที่1ครับ ข้อที่1บัญญัติว่าถ้าผู้รับนะครับประทุษร้ายต่อผู้ให้ เป็นความผิดอาญาอย่างร้ายแรง ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับสามารถเพิกถอนได้คำว่าประทุษร้ายก็เช่น ตบ ตีกระทืบผู้ให้ นะครับเป็นคดีอาญาอย่างร้ายแรงอย่างนี้นะครับ ผู้ให้เนี่ยสามารถเพิกถอนคืนการให้ได้ เรามาดูในคดีนี้ครับ แม่ใหญ่น้อยของผมเนี่ย ไม่ได้ถูกลูกประทุษร้ายนะครับลูกทั้งสองคนไม่ได้ตบตีอะไรเลยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดแกตบตีลูกลูกตบตีเนี่ยใช้ข้อวงเล็บหนึ่งได้ครับแต่ปัญหาก็คือไม่ได้ตบตี ก็เลยใช้วงเล็บหนึ่งไม่ได้แต่อย่าเพิ่งตกใจไปดูวงเล็บสองเลยวงเล็บสองเขาบอกว่าถ้าผู้รับเนี่ย ได้ทำให้ผู้ให้หมายถึงผู้รับก็คือลูกทั้งสองคนนะครับ ได้ทำให้ผู้ให้เสียชื่อเสียง หรือหมิ่นประมาทผู้ให้อย่างร้ายแรง นึกออกไหมครับทำให้เสียชื่อเสียงหรือหมิ่นประมาท พวกเรามาดู คำว่า อีแก่เนี่ย พวกเราคิดว่าเป็นการหมิ่นประมาทอย่างร้ายแรงไหม บางคนบอก ไม่น่าหมิ่นนะ ก็ในเมื่อแก่ก็แก่จริงๆ แต่ท่านคิดดูสิครับว่าคำว่าอีแก่เป็นคำที่ ลูกสมควรใช้กับพ่อแม่หรือเปล่า หรือใครอยากให้ใช้ ผมว่าไม่มีใครอยากให้ใช้เนอะ ผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่ง สมมติว่าแม่ใหญ่น้อย นะครับอดีต แม่ใหญ่เนี่ยเคยเป็นหญิงโสเภณีมาก่อนสมมตินะครับตอนหลังแกเลิก มีสามีแล้วก็มีลูกนี่ลูกเมา ลูก ก็เลย งัดเรื่องเก่ามาด่าแม่ใหญ่น้อย แม่ใหญ่น้อย ข้ารู้นะ แกเนี่ยเคยเป็นกะหรี่มาก่อน ดูสิ เรื่องจริงไหมจริงแกเคยประกอบอาชีพนี้มาก่อน แต่เป็นคำที่พูดที่ลูกสมควรใช้กับพ่อแม่ไหมครับ เป็นหลักกฎหมายนะคุณพ่อคุณแม่จำไว้เลยนะครับ การหมิ่นประมาทนั้นยิ่งจริงยิ่งผิดนะครับ ยิ่งจริงยิ่งผิดนะครับยกเว้นเรื่องนั้นน่ะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ สามารถยกเว้นความผิดได้ ใครเป็นกะหรี่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะป่ะครับไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นพิสูจน์ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้น มีคำพิพากษาฎีกาเคยวางรากฐานไว้ว่าคำว่าอีแก่เนี่ยเป็นการหมิ่นประมาทผู้ให้อย่างร้ายแรงครับ เห็นไหมครับผมก็เลยใช้วงเล็บ2เนี่ยพอแก่หมิ่นประมาทมาดูวงเล็บ3ครับวงทราบผมบอกว่าถ้าผู้รับเนี่ย บอกปัดไม่ยอมให้สิ่งของจำเป็นในการเลี้ยงชีพ แก่ผู้รับสิ่งของจำเป็นเนี่ย ผม ขออนุญาตยกปัจจัย4มาเป็นหลัก ปัจจัย4ในที่นี้ก็คืออะไรครับ ที่อยู่อาศัย อาหารเครื่องนุ่งห่มและก็ยารักษาโรค นะครับ แม่ใหญ่น้อยต้องการที่อยู่ไหมต้องการครับเขาบอกว่าใน เวลาที่ผู้ให้เนี่ยสามารถให้ได้แต่ ปฏิเสธไม่ให้ คดีนี้ ลูกทั้งสองคนปฏิเสธนะครับไล่แม่ใหญ่น้อย ออกจากบ้าน ผมก็เลยใช้วงเล็บ3นี่แหละครับบอกปัดไม่ให้สิ่งของจำเป็นนะครับ ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ในคดีนี้ นะครับในคดีนี้ฟ้องต่อศาล จังหวัดขอนแก่นนะครับ ฟ้องลูกทั้งสองคนเป็นจำเลยที่1คือลูกชายคนโตจำเลยที่2คือลูกชายคนเล็กปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ศาลพิพากษาว่าจำเลยทั้งสองคนนะครับด่าว่าโจทก์ผู้ให้ซึ่งเป็นบุพการีว่าอีแก่ และบอกปัดไม่ยอมให้ที่อยู่อาศัยแก่โจทก์ผู้ให้ พิพากษานะครับว่าจำเลยทั้งสอง ประพฤติเนรคุณ นะครับหมิ่นประมาทผู้ให้อย่างร้ายแรงบอกปัดและเป็นการประพฤติเนรคุณพิพากษาเพิกถอน ทรัพย์สินเพิกถอนการให้และเรียกคืนทรัพย์สินทั้งหมด ที่โจทก์ให้มา คืนกลับมาผู้ให้ ท่านทราบบรรยากาศในห้องพิจารณาไหมครับ ลูกทั้งสองคนนั่งร้องไห้น้ำตาไหลนะครับมาขอโทษแม่แต่มันสายเกินไปแล้ว ภายหลังผมทราบความจริงว่า แกเอาที่บ้านและที่ดินทั้งหมดทำพินัยกรรม ยกให้กับวัดไปหมดแล้วครับ และแม่ใหญ่น้อยเนี่ยปัจจุบันนะครับ ท่านก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับ พฤติกรรมอย่างแม่ใหญ่น้อยเนี่ยผมเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ย ผมว่าเป็นการเสี่ยง ที่เล่าให้ฟังไม่ให้ท่านประพฤติตามแม่ใหญ่น้อยนะครับ เอาอย่างนี้ประพฤติอย่างที่ผมบอกดีกว่านะครับอย่ายกให้ลูกเฉยๆให้ทำอย่างนี้นะครับฟังดีๆนะครับ ผู้สูงอายุ ก่อนจะยกทรัพย์สินให้ลูกเนี่ยครับก็คือที่ดินเนี่ย ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยผู้ให้เนี่ยครับ ในวันที่จะไปยกให้ลูกให้คุณพ่อคุณแม่แจ้งต่อเจ้าพนักงานที่ดินนะครับ ขอจดทะเบียนสิทธิ์2ประการนี้ไว้ที่หลังโฉนด อย่าให้เฉยๆนะครับทำตามวิธีผมนะครับก็คือแจ้งต่อเจ้าพนักงานที่ดินนะครับ ขอจดทะเบียนสิทธิ์2สิ่งนี้เขาเรียกว่าสิทธิเหนือพื้นดินครับ สิทธินี้ จะมีจนกว่าผู้ให้ จะตายครับ ตราบใดที่ผู้ให้ยังมีชีวิตอยู่ สิทธินี้ก็ยังอยู่นะครับ หมายความว่าไงครับ ให้จด2เรื่องต่อไปนี้ก่อนจะยกให้ลูก 1. สิทธิอาศัยเหนือพื้นดินนี้ครับสิทธินี้จะมีจนกว่าผู้ให้คือคุณพ่อคุณแม่จะตายครับ ต่อให้ลูกขายไปให้พ่อกำนัน ธนาคารยึดไปธนาคารหรือพ่อกำนันก็ไม่สามารถไล่คุณพ่อคุณแม่ได้ เพราะคุณพ่อคุณแม่ได้จดทะเบียนสิทธิเหนือพื้นดินไว้สิทธินี้จะมีจนกว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ให้จะตายครับ และประการที่2นะครับให้จด สิทธิเก็บกินเหนือพื้นดินนี้ อย่าลืมนะครับ1ก็คือสิทธิอาศัย2สิทธิเก็บกิน เหนือพื้นดินแห่งนี้ แล้วจึงโอนให้ลูก สิทธิทั้งสองนี้จะมีจนกว่าผู้ให้ก็คือคุณพ่อแม่จะเสียชีวิต ต่อให้โอนไปกี่ทอดกี่ทอดสิทธินี้ก็ยังอยู่ ลูกก็ไล่ไม่ได้ธนาคารก็ไล่ไม่ได้พ่อกำนันก็มาไล่ไม่ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะอยู่และเก็บกินได้จนสิ้นชีวิต เป็นยังไงครับดีไหมครับหรือยกให้กับแม่ใหญ่น้อยเฉยๆแม่ใหญ่น้อยทำประมาทไปนิดหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังรายการนี้ ฟังไว้นะครับอย่ายกให้เฉยๆควรจดทะเบียนสิทธิเหนือพื้นดินใครเป็นผู้จดให้ เจ้าพนักงานที่ดินนะครับแจ้งต่อเจ้าพนักงานที่ดินจดไว้ที่ไหนจดไว้ที่หลังโฉนดนะครับจด2เรื่องนะครับทบทวน1สิทธิอาศัย2สิทธิเก็บกินเหนือพื้นดินแล้วจึงยกให้ลูกสิทธินี้ก็จะมีจนกว่าเราจะตาย คุณพ่อคุณแม่ครับ กรณีของแม่ใหญ่น้อยเนี่ย ผมไม่อยากให้ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะยกไปให้ลูกแล้ว สมมุตินะครับ ลูกทั้งสองคน ไปขายกับพ่อกำนัน วันดีคืนดีแม่ใหญ่น้อยจะมาฟ้องเพิกถอนได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะบัดนี้ กรรมสิทธิ์ในที่ดินโอนไปให้พ่อกำนันผู้ซื้อแล้ว ผู้ซื้อเขาไม่ได้เนรคุณด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเพิกถอนเนรคุณมีจุดอ่อนข้อหนึ่งก็คือ ถ้าเผื่อกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน โอนไปยังบุคคลภายนอกแล้ว สิทธิ์ในการเพิกถอนเนรคุณยุติครับ คุณพ่อคุณแม่จบเลยครับ ไม่ต้องพูดอะไรครับ เพราะพ่อกำนันเขาซื้อ แล้วเขาไม่ได้มาเนรคุณด้วย เพราะฉะนั้น อันตรายมากครับ และอีกประการหนึ่งก็คืออายุความสั้นมาก อายุความในการเรียกร้องเพียงแค่6 เดือนเท่านั้น นับแต่วันไหน นับแต่วันที่มันด่า กว่าคุณพ่อคุณแม่จะตัดสินใจฟ้องลูกสักคนหนึ่งเนี่ย มันใช้เวลานานนะครับ มันเจ็บปวดนะ ใครฟ้องลูกหรือมีคุณพ่อคุณแม่คนไหนซาดิสอยากฟ้องลูกไหมก็ไม่มีนะครับ แต่ฝ่าจะตัดสินใจได้ ระยะเวลามันอาจจะเกิน6 เดือน ซึ่งมันขาดอายุความ คดีนี้ที่แม่ใหญ่น้อยเนี่ย5 เดือนเศษกับ6 เดือนนะครับ ผมชนะคดีก็จริง แต่ผมว่ามันอันตราย จุดอ่อนนะครับ ถ้าเกิดให้ไปแล้วเนี่ยเพิกถอนเนรคุณจุดอ่อน1ก็คืออายุความเพียงแค่6 เดือน 2ถ้าเกิดกรรมสิทธิ์โอนไปยังบุคคลภายนอกแล้ว เพิกถอนไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นอย่าใช้วิธีนี้นะครับ ใช้วิธีที่ผมแนะนำก็คือจดทะเบียนสิทธิ์ อย่างที่แนะนำทั้ง2ประการนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ปกป้องตัวเองนะครับ เราไม่สามารถเดาอนาคตว่าลูกหลานจะเนรคุณเราหรือไม่ ขอให้คุณพ่อแม่ ปกป้องตนเองนะครับทำอย่างที่ผมว่ายกทรัพย์สินให้ลูกได้ไม่ได้ แต่ควรทำอย่างที่ผมแนะนำนะครับ ขอให้คุณพ่อคุณแม่และผู้สูงอายุทุกคนนะครับ อยู่ดีมีสุขภาพจิต อย่ามีลูกหลานเนรคุณสวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังองค์ความรู้โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศได้ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้ง 4 ภูมิภาคมก.บางเขน AM 1107 กิโลเฮิรตซ์รับชมและฟังทางเว็บไซต์ www.radio.ku.ac.th มก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์รับชมและฟังทางเว็บไซต์ www.kucm612.com มก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์รับชมและฟังทางเว็บไซต์ www.ku-1314.com มก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับชมและฟังทางเว็บไซต์ www.ku-1269.com และช่อง YouTube KU Radio Thailand อย่าลืม
อย่าลืม เรามีนัดกันนะคะ
เรามีนัดกันนะคะ